ชาวราศีเมถุนทุกท่านวันนี้ก็ได้เข้ามารับฟังดวงของท่าน ว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้เราจะทำนายทายทักเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตาราศี ของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนภายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นจัดว่ามาแรงเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตา ในภาพรวมนั้นก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ว่าจะทำการงานการเงินหรือว่าโชคลาภความรักในช่วงนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นดวงของท่านที่ดีแล้วท่านจะหยิบจับทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็ดีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นได้มีดาวพระฤหัสนั้นได้โคจร เข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีจุดเด่นหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงิน ในเรื่องของโชคลาภและความรัก ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เรามาดูในด้านของการเงินของชาวราศีเมถุนกันว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้การเงินของท่านนั้นจะมี หลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆช่วงนี้ท่านจะมองเห็นหนทาง ที่จะร่ำจะรวยได้ ท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนนั้นได้เงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นดวงของท่านนั้นจะ มีโชคมีลาภมากกว่านี้ก็ได้บางคนก็ถือว่าดวงของท่านนั้น อยู่กับสิ่งดีๆจะมีเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าดาวพระฤหัสนั้นมาอยู่ในเรือนปัตตนิ คำว่าปัตตนินั้นก็หมายความว่าสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ บางท่านนั้นก็จะได้ของใหม่ๆอาทิตย์ท่านจะได้โทรศัพท์หรืออาจจะได้รถใหม่ บางคนก็ได้งานใหม่ๆเข้ามาหาท่านล้วนแต่เป็นของที่ดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนั้น ในช่วงนี้พูดถึงในเรื่องของการค้าขายไม่ว่าท่านจะขายอะไรภายในช่วงนี้ท่านก็จะขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกัน หยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามา บางคนชอบซื้อไปขายไปก็จะมีกำไรที่ดีชาวราศีเมถุนนั้น บางคนทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมี เจ้านายที่ใจดีให้การสนับสนุนท่านบางท่านนั้นอาจได้ทำงานที่ดีกว่าเดิมก็มี การดำรงชีวิตประจำวันของท่านก็จะมีความโดดเด่นจะมีความสุขอย่างมากชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงของเดือน ตุลาคมนี้ก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดาวพระฤหัสได้มีการโคจรโยกย้าย นับว่าเป็นการที่ทำให้ชาวราศีเมถุนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดีการงานดีมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน เรียกว่าชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีโอกาสดีทั้งนั้นในเรื่องของการงานงานที่ท่านทำก็จะเป็นงานที่ดีเป็นงานที่โดดเด่น อีกด้วยท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดาย การงานก็จะหาง่ายการเงินก็จะหาคล่องท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั้นนับว่าดวงของท่าน ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้มีความโดดเด่นอย่างมากเงินทองหาง่ายการงานหาคล่อง ทำอะไรก็ทำได้ดี มีชื่อเสียงโด่งดังมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกด้วยถือว่าในช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนนั้นจะเหมาะกับการลงทุนอีกด้วยท่านจะลงทุนอะไร ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานจะดีมากๆการงานการเงินนั้นจะมีมาพร้อมกันชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงนี้ท่านจะไม่เดือดร้อน เกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุน ในช่วงนี้จะมีดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดวงโคจรเข้าสู่ราศีกัน ภายในช่วงของวันที่11ของเดือนตุลาคมนี้นับว่าในช่วงนี้ท่านจะต้องระมัดระวังสักหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน งานบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการสะดุดมีการติดขัดได้บางสิ่งบางอย่างนั้นเราทำไปแล้ว อาจจะไม่ได้ดังใจที่เราต้องการในเรื่องของการงานนั้นก็ขอให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างในช่วงนี้ ชาวราศีเมถุนนั้น ในเรื่องของการเงินการทองท่านก็จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีกันการเงินนั้นก็มีการสะดุดอยู่เล็กๆน้อยๆบางทีจะมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่มากกว่ารายรับแต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็จะไม่ติดขัดอะไรเพราะว่ามีคนคอยช่วยสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่18ของเดือนตุลาอันนี้จะมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงโคจร เข้าสู่ในราศีตุลทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้งหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ท่านอยากได้อะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ เงินหาง่ายงานหาคล่องในช่วงของวันที่ 18 ของเดือนตุลาคม ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีตุลในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันก็จะมีจับจ่ายใช้สอยมี เงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน เรียกว่าไม่ขาดสาย ท่านลงทุนอะไรไว้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ โชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนได้ ในช่วงของเดือนตุลาถือว่าในช่วงของเดือนนี้จะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วรู้สึกว่าในเรื่องของการงานท่านจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำอะไรก็ติดขัดในช่วงก่อนนั้นหยิบจับอะไรก็มีคนคอยรังเกียจมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบท่านอยู่เสมอ ในเรื่องของการงานก็ไม่ได้ดีทำแล้วก็บางทีก็ไม่ได้ดีทำแล้วก็มีการสะดุดมีการติดขัดมีการชิงดีชิงเด่น ชิงไหวชิงพริบกันอยู่ในช่วงก่อนนั้นบางทีก็มีเรื่องมีราว กับคนที่ทำงานร่วมกันก็มีบางทีก็ขัดอกขัดใจกัน แต่ต่อจากนี้ไปชาวราศีเมถุนนั้นก็จะมีโชคมีลาภ ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองไม่ติดไม่ขัดอะไรการงานก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านต่อไปในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะสิ้นสูญไปสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือนตุลาต่อจากนี้ไปในช่วงของวันที่ 23 ตุลาคมก็จะมีดาวพระพุธอีกหนึ่งดวง โคจรเข้าสู่ในราศีพิจิก อันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้งทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเงินทองก็จะหาง่าย การงานก็จะหาคล่องหยิบจับอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรก็เหมาะอย่างยิ่งในช่วงที่ดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ราศีพิจิกในช่วงของเดือนตุลาคมนี้หยิบจับอะไรทำอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย คนโสดก็จะมีคู่ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายถ้าหากว่ายังเป็นโสดอยู่ท่านก็จะเจอเนื้อคู่ได้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นในช่วงของเดือนตุลาก็จะมีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ท่านต้องระวังบางสิ่งบางอย่างนั้น จะมีสิ่งดีๆเข้ามามากกว่า สิ่งที่ท่านต้องระวัง ในเรื่องของโชคลาภก็มีโชคลาภก็จะทำให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านบางคนร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็มีบางคนนั้นหยิบจับอะไรในช่วงนี้ ได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองก็ว่าได้บางคนได้รับทรัพย์จับเงินก้อนคนที่เกิดอยู่ในราศีเมถุน ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้ดวงท่านจะเปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดี สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะหายไปสิ่งที่ดีๆสิ่งที่มี คุณค่าก็จะเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นับว่าดวงของท่านนั้นมีความเลิศประเสริฐอย่างยิ่ง ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยอันนี้ท่านระมัดระวังกันสักหน่อยในเรื่องของอุบัติเหตุ อาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นเราไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็อาจจะเกิด อุบัติเหตุได้ให้ท่านระมัดระวังไว้ ในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะเดินหรือว่าท่านจะไปรถไปเรือไปเหนือไปใต้ให้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีฝนตกฟ้าร้อง น้ำท่วมอันนี้ท่านระมัดระวังไว้อุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้น พวกแมลงหรือว่าพวกของมีพิษของมีคมอันนี้ท่านระมัดระวังอาจจะไปเหยียบหรือว่าไป ทำให้ท่านนั้นได้รับบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมถุน ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยอาจจะมีการเจ็บป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆก็ให้ท่านระมัดระวังไว้การเดินการเหินโรคเก่าๆโรคประจำตัวอาจจะมีกำเริบเกิดขึ้นได้ให้ท่านไปหาแพทย์หรือว่าไปพบหมอ บ่อยครั้งจะเป็นการดีในช่วงนี้สรุปโดยภาพรวมแล้วท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงของเดือนตุลาคมนี้สิ่งดีๆจะมีมากกว่า สิ่งที่ท่านต้องระวังสิ่งไหนที่ท่านต้องระวังก็ให้ท่าน เตรียมตัวไว้บ้างจะเป็นการดี การฟังคลิปของเรานี้ก็เป็นเพียงชี้แนะแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวและได้มีความรู้ไว้บ้างจะเป็นการดีสิ่งไหนที่ดีเราก็เก็บเอามาปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีเราก็ละเว้นไว้การทำนายนี้เราทำนายโดย ส่วนรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี